สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ สวัสดี FC ทางบ้านนาลาทุกท่านคนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงไร่ถึงสวนแล้วนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนาลาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยมาดูคลิป ช่วยมาดูไลฟ์สด ช่วยกดติดตาม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ ขึ้นมาถึงไร่ถึงสวนแล้วนะ มะขามปีนี้ก็เป็นดอกเยอะเลยนะครับ FC ทางบ้านนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับผม FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ให้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็บรรยากาศมาถึงไร่ถึงสวนเลยนะครับ พักผ่อนสักก่อนจะเล็กจะน้อยนะครับผม แล้วเราก็จะไปลุยตัดหญ้ากันต่อนะครับ ใครมาแล้วช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ให้มาให้เป็นกำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ FC ของลุงของป้าแตนด้วยนะครับผม สวัสดี FC ของพี่นายสมเกียรติ FC ของปู่หามุนีด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ไร่อยู่สวน มาถึงไร่ถึงสวนเหมือนเดิมเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพักจากเหนื่อยสักก่อนนะครับผม เราก็จะไปลุยตัดหญ้ากันต่อนะครับผม บรรยากาศกันนะครับ อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับ มาถึงไร่ถึงสวนเลยนะครับ นี่ก็รางน้ำนะครับ เอาไว้ใช้นะครับ ยามจำเป็นตามเลาะตามเทียนนะครับ แล้วก็อยู่ไร่อยู่สวน มาถึงไร่ถึงสวนเลยนะครับผม ขอมาจบคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ